รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เรามาติดตามเรื่องราวชีวิตที่ยิ่งกว่าละครเมื่อคุณแม่ที่ร่างกายถูกรุมเร้าด้วยโรคประจำตัว อายุกว่า แปดสิบเก้า ปี ต้องเลี้ยงดูตัวเองและลูกสาวเพียงลำพัง วันนี้เราจะไปติดตามให้กำลังใจพวกเขาพร้อมๆกันครับ
อยู่กับลูกสาวพิการนะเป็นต้อหิน ฉันก็เสียใจร้องไห้ลูกตาบอด กลัวว่าใครจะดูแล้วถ้าฉันตายไปลูกฉันจะลำบากมาก ไม่รู้จะทำอะไรเดินยังเดินไม่ไหวเลยถ้านั่งแล้วลุกไม่ขึ้นนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
คุณเอกพันธ์ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่คลองเตยนะครับ เราจะไปช่วยแม่ลูกคู่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งอาศัยอยู่ตามลำพัง แม่อายุ แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
ลูก อายุหกสิบสองและผู้เป็นแม่ก็ไม่มีอาชีพอะไรเลย
อายุหกสิบสอง แม่ลูกคู่นี้มีใครดูแลอยู่ป่ะ
ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านสงสารเขาก็จะมาดูแลเรื่องอาหงอาหารอะไรต่างๆ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณยายกุหลาบนะครับอายุแปดสิบ
เก้า
เก้าปี ปีหน้าจะเก้าสิบแล้ว
ครับ
คุณยายครับคุณยายอยู่กับใครนะตอนนี้
อยู่กับลูกสาวตาพิการนะ
อยู่กับลูกสาวตาพิการคือตาตาบอดใช่ไหมครับ
หูก็ไม่ดี
หูก็ไม่ดีลูกสาวคุณยายเนี่ย เพิ่งมาบอดหรือว่าบอดตั้งแต่กำเนิด
เพิ่งมาบอดเป็นเบาหวานแล้วน็อกไปอ่ะฟื้นมาไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกเป็นต้อหิน ห่วงที่เขาตามองไม่เห็นนะกลัวเขาจะหากินไม่ได้ลำบาก กลัวว่าใครจะดูเขาแล้วถ้าฉันตายไปลูกฉันจะลำบากมาก บอกช่างมันเถอะตามเวรตามกรรมคนเราก็ตายทุกคนน่ะ
ก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหาอย่างเงี้ยคุณยายก่อนหน้านั้นคุณยายมีอาชีพทำอะไรครับ
ขายถั่วต้มมานานแล้วค่ะตั้งก็ยังทอดก็ทอดได้
เหรอ เป็นแม่ค้าขายขนม
ค่ะ แต่ก่อนซื้อถั่วมาขายเช้าเช้าก็ไปของเตยทอดเคยทอดทอดข้าวเม่า ก็เลิกหมดมันเหนื่อย ใจจริงแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะ หยุดหรอก ไม่มีแรง
คุณยายมีลูกกี่คนครับ
สามคน
แล้วทุกคนอยู่ครบหมด
ยังไม่ตายอยู่คนละที่
แต่คนละที่แต่คนนี้คุณยายต้องดูแล
ค่ะ อ่า
เพราะว่าเขาพิการไปไหนไม่ไหนไม่ไม่ได้อีกสองคนเขาก็มีครอบครัวแล้วคุณตาไปไหนคุณตา
เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
นานไหมนานยัง
นานแล้วนั่นไงรูปติดไว้นั่น
อ๋อนานแล้ว
เขานอนอยู่ในมุ้งหน้าห้องน้ำ มาดูเขาบอกว่าตายแล้วแล้วลูกชายเขาโกรธ ลูกชายคนที่สอง ถามแม่ตังเหลือไหม เผาศพเนี่ยไม่เหลือมากแล้วเขาก็เลยไม่มาทุกวันนี้เขาก็ไม่มาเยี่ยมมาเยียนฉันแต่ลูกคนแรกก็มานะ ที่อยู่บางพลีนั่นน่ะแล้วนี่เขาหายไปหลายเดือนแล้วนะเขาบอกแม่จะไม่มีงานแล้วนะ บอกเออไม่เป็นไรหรอกลูก คนแถวนี้เขาเมตตาสงสาร เขาไม่ให้แม่อดตายแล้ว
มีคนเอาข้าวมาให้กี่เวลาครับเช้ากลางวันเย็น
ค่ะไหลไหลไหลยาว
หลายเจ้าบางเจ้าก็มาเช้ากลางวันกับเย็น
เราก็ดีใจว่าเขายังเมตตาเราอยู่ ให้เรากินไม่อยากกวนใครเขาค่ะไม่อยากกวนใครเลย เกรงใจค่ะ
เพื่อนมนุษย์ร่วมกันน่ะก็น่าสงสารชาวบ้านที่เขาดูเขาก็ มาช่วยบ้าง ถ้าเราไม่อยู่เราก็บอกให้เขาผมไม่อยู่สองวันช่วยดูหน่อยนะเขาก็มามาช่วยกันได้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 ใจ ว่าเราเนี่ยเกิดมาเราก็ยังช่วยคนได้ ขนมปัง กินกินขนมไหม ขนมปังอ่ะ
ก็รู้จักยายเขามาก็ สิบ สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีได้แล้วก็คือตั้งแต่เรายังเรียนหนังสืออยู่ตอนนี้ช่วยเบื้องต้นก็คือเหมือนยายไม่สบายเรียกเราก็ช่วยว่าเออเป็นอะไรไปหาหมออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะดูเอกสารสิทธิ์ของชุมชนที่แบบเขามีประกาศสิทธิ์ว่าคุณใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ประสานงานให้มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยได้ตามกำลังของตัวเองสงสารแกไง
ค่าเช่าบ้านไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียใช่ไหมฮะ
เขตของเตยเขาปลูกให้เขาบ้านฉันตอนนั้นมันก็จะพังแล้วนะฮะเขาก็บอกก็ยาย ปลูกบ้านใหม่นะ ฉันบอกไม่มีเงิน บอกเดี๋ยวจะให้ศูนย์ปลูกให้ ที่ชุมชนนะ
และกำลังใจคุณยายมาจากไหน
ก็ไม่เจ็บไข้นะฮะก็ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วนะ
แก่แล้วไม่เจ็บไม่ป่วย
อนาคตของลูกข้างหน้าหรือว่าอะไรเคยคุยปัญหาอะไรกันไหม
ก็บอก แม่ก็คิดอยู่ถ้าแม่ตายแล้วใครจะให้กินวะ ใครก็จะมาเทข้าวเทอาหารให้
ห่วงค่ะถ้าแม่เขาเป็นอะไรไปฉันจะอยู่กับใคร กลัว ความมืดค่ะถ้ามืดแล้วเราก็คำมาไม่เห็นนะเมื่อก่อนนี่ยังเห็นมั่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมาให้กำลังใจคุณยายกุหลาบนะครับวันนี้ทางรายการมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมถุงยางชีพนะครับเอาไว้ให้คุณยายเป็นขวัญและกำลังใจให้ต่อสู้ชีวิตต่อไปนะคุณยายนะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
คือก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเคสอย่างนี้เท่าไหร่นะผมว่า แม่ แปดสิบเก้า มาดูแลลูกอายุ หกสิบสอง
หกสิบสอง
คือทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรที่เกิดขึ้นมาผมขอชื่นชมในชุมชนก่อนแล้วกันนะชุมชนที่คุณยายอยู่เนี่ยผมว่าคุณยายโชคดีมากที่มีเพื่อนบ้านดี
สิ่งที่เขาทำทุกวันเนี่ยทำให้ ชุมชนทำให้คนรอบข้างเนี่ยเห็นอกเห็นใจนะครับว่าแกดูแลลูกดีแล้วก็ทุกคนก็มาช่วย
ครับ
นั้นมันเป็นอะไรที่แบบนะฮะการทำดีก็ได้สิ่งที่ดีตอบแทนครับผม
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอขอบคุณเรื่องราวชีวิตของนางกุหลาบพุทธรักษากับหัวใจที่เข้มแข็งของคนเป็นแม่ ที่ไม่ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญเพียงใดก็ไม่อาจละมือจากลูกได้และพร้อมจะเผชิญทุกความทุกข์ยากไปด้วยกัน